ความรู้สึกหลังจากที่ขอพรย่านาคนะคะ รู้สึกแบบว่าอย่างที่บอกขนลุกตลอดเลยตั้งแต่เดินเข้าวัดมาเลยก็ว่าได้ จนมาถึงศาลย่านาคนะคะ ตั้งแต่ด้านหน้าเลยตั้งแต่ต้นตะเคียนมาเลยนะคะขนลุกมากแล้วก็มีความรู้สึกว่า ไม่รู้ว่ารู้สึกว่าจะได้มาอีกแน่นอนนะคะ เพราะว่าย่าต้องให้เราแน่นอนในความสำเร็จความสมหวังทุกอย่างในครั้งนี้ มาค่ะทุกคนเรามาถึงไฮไลท์ของรายการของเราแล้วนะคะเพราะเราแอบเห็นที่มุมเสาเสาหนึ่งนะคะ เราเห็นแล้วแหละว่าเขาเขียนไว้ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ แบบเป็นลายลักษณ์อักษรเลยทีเดียวค่ะ เห็นไหมคะทุกคนนี่ ไหขอหวย คือแบบว่าจะเรียกว่าจุ่งแจ้งว่าได้อะขอกันตรงๆไปเลยย่าต้องให้อยู่แล้วนะ FC แฟนคลับที่ชมคลิปนี้แล้วก็รายการเรไรให้โชค คนที่กดจับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกดอะไรก็ตามนะคะ ขอให้สมหวังกับทุก EP แล้วก็ทุกๆคนก็แล้วกันเนาะย่าจะให้อะไรนะ วันนี้อยากขอย่า3เลขไปเลยค่ะ อ่ะ เลขแรกค่ะทุกคน9นำโชคมาเลยค่ะทุกคนค่ะ โอ้ยสาธุมาหาย่าทั้งทีค่ะ
9มาแล้วก็ต้อง
อุ้ย91เลไลขออีกหนึ่งเลขนะคะทุกคน91แล้วนะ91แล้วนะ ตื่นเต้นจริงใจเต้นตุบตับตุบตับเลย ขอดูเองก่อนเลขสวยมากเลยอะนี่ค่ะทุกคน918ทุกคนสาธุย่า สาธุทีมงานเราอ่ะเขามารอเตรียมแก้บนแล้วนะคะเราทุกคนในคลิปนี้ EP นี้เราต้องมาแก้บนพร้อมๆกันนะสาธุค่ะ918หรือว่า9เป็น6อะไรก็กลับกันไปนะคะไม่ได้มาให้เลขไม่ได้มาให้หวยอย่างเดียวนะคะอันนี้เรามาขอโชคขอลาภอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นผลพลอยได้เนาะที่สำหรับนักเสี่ยงทุกคนกันละกันเนาะคนที่ชอบตัวเลขดีกว่าเลไลเองก็ชอบขอให้ทุกคนโชคดีนะคะและยังไม่หมดเรามีต้นตะเคียนด้วยเดี๋ยวเราจะพาไปตรงต้นตะเคียนกันแล้วเลไลก็คืออยากทำการแบบอยากให้ทุกคนได้เห็นเลขเองดีกว่าใครตาดีได้ใครเห็นเป็นเลขอะไรนอกเหนือจากตรงนี้ก็สามารถนำไปเป็นเลขเสี่ยงโชคได้กันละกันค่ะ
อันนี้แถมให้แฟนคลับเลยใช่ไหม
แถมให้แฟนคลับเลยเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะมีตาหรือว่าสิ่งที่เห็นไม่เหมือนกับเราเราไปตรงนั้นกันเลยดีกว่าค่ะไปค่ะ
อ่า